สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปนัดดานิมสวรรค์ค่ะ เป็นอาชีพช่างแต่งหน้าอยู่ค่ะ พักอยู่บางแคค่ะ วันนี้มาสอบสักคิ้วผสมค่ะ มีลายเส้นแล้วก็สไลด์ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นการสักครั้งแรก ตอนสักหนังมั่นใจมากค่ะ พอสักคนก็มั่นใจระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่านางแบบเป็นเพื่อนสนิท ความรู้สึกตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแต่ว่าผลงานออกมาได้สวยค่ะ แล้วก็ประทับใจ เพราะว่า ตอนแต่งหน้าค่ะ พวกลูกค้าที่ให้แต่งหน้าเขาบอกว่าเราเขียนคิ้วสวย เราก็เลยว่าทำไมไม่ไปลองสักคิ้วดู เราก็เลยตัดสินใจตามคำแนะนำของลูกค้าแล้วก็เพื่อนฝูงค่ะ เปิดร้านสักคิ้วค่ะ รับอาชีพเสริมสักคิ้ว แต่ก็คงไม่ทิ้งอาชีพแต่งหน้า มั่นใจ ในสื่อโฆษณาที่ทางสถาบัน สื่อออกไปอะค่ะ แล้วดูมีความเป็นแบบเหมือนโปรแล้วก็มืออาชีพอะค่ะครูดูครูแล้วก็สถาบันเป็นมืออาชีพค่ะ แล้วเรามั่นใจในสถาบันนี้ค่ะ ถ้าใครตัดสินใจที่กำลังหามองช่องทางการสักคิ้ว แต่งหน้าทำเล็บ หรืออาชีพเสริมสวยต่างๆ แนะนำสถาบัน TBC ค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ กำตังมาเสียตังเรียนที่นี่เลยค่ะ รับรองค่ะ เลิศ